Welcome to เชียงใหม่
เฮ้
Close my eyes and drown out sound. It's my only solution. Counting down what seems like hours, not enough.
ตอนนี้ 12 11เหงื่อออกแล้ว ซ้ายขวา เมื่อกี้ ด้วยความที่ GoPro คือยืมของเพื่อนจุ้ยมาใช้ไม่เป็น ต้องโทรหา คือแบบจะตั้งแบบเอ้ยดูผ่านหน้าจอมือถืออะไรอย่างเงี้ยวุ่นวายชิบเป่ง เช็คสิ ใช่ เอ๊ะ ตัดผมหน้ามาอันน้อยนิด <laughs> ตอนนี้ก็คือสั่งติ่มซำมาหมดแล้วก็นี่ ยังไม่ได้เลยได้แต่แค่ชา ของเรา หลุดหรือเปล่านี่ของน้อง เป็นชาเก๊กฮวยเข้ามาเลย ของอีจุ้ยของอีแม็กเป็นชามะลิ น่าเป็นไงควัน กินข้าวดีๆไม่กินเนาะ งงเหมือนกัน จิบไปเลยละกัน ไม่ลงแก้ว มาแล้วแม่ นี่ชา เอาแม่มาชนจักจอก
ต้องชวนเกลือนะ
ดม เหมือนในหนัง เฮ้ยอร่อยอ่ะ กูแอบหวานหวานนิดนึง ของกูแบบติดหวานมานิดนึงเออกินแกงฮวย
จะห่วยไง ของกูแบบ
หอมเดียว
ชุ่มคอดิ
คือแบบมาเช้ามากไม่ได้มากเลยนะก็สายแล้วนะแต่ร้านเขายังไม่ค่อยเปิดเนาะส่วนใหญ่เขาน่าจะแบบเป็นบ่ายๆสายๆเนาะ
มัน ถ้าเช้าเช้าต้องไปหลังมอเว้ย
อ๋อเหรอแม่น่าจะไปเนาะ
เออ เออลืมกูเลยเนาะลืมไม่หรอกมันจะมีแบบร้านขายข้าวตามแบบเป็น
เนาะ
feel แบบโจ๊กข้าวต้มจานจีนอ่ะ
เออ อยากไปอ่ะ ดู สวยงาม เอาอันนี้อีกอันหนึ่ง เป็นไง ถ่ายไปเลย กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโชว์ทำไมที่อื่นก็มี
งงเลยงงงง
งงเลยอีดอกมาเชียงใหม่แดกติ่มซำ กินข้ามเสร็จแล้วก็หาที่ชาร์จแบต รอรถบ่ายสอง
รอรถไปสองสวัสดีครับอันนี้เปิดแล้วใช่ไหมครับ
มาขอเลือก ขอบคุณครับ น่ารักอุ้ยแม่เลือกมุมได้ดีมากเลย
อ๋อก็มุมนี้มันเลิศอะ
ที่แตกง่าย อุ้ยแสงมัน สวยมากเลยอ่ะ สวย เด้ นะ
ส่วนตัวถัดไปที่น้องจับอยู่มันจะเป็น Three Musketeer เป็นความเข้มขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันมี เมล็ดไทยเข้ามาด้วย อันนี้ลองดูค่ะ
ดมนะ
ไทยเอทิกัวเตมาลา ตัวนี้จะมีความ floral นะคะ แล้วก็เป็น tropical fruit ก็กลิ่นชัดเจนต่างกัน
นี่วันนี้มากินกาแฟปกติกินแต่ขี้แตกพี่เขาแนะนำดีมาก อันนี้อร่อย มีน้ำมะพร้าวหวานชื่นใจแล้วข้างบนก็เป็น กาแฟไม่ขมเลย แต่น้ำมะพร้าวดีอ่ะ ต่อไปเป็นเซ็นทรัลเฟรช ไปซื้อเสื้อเพราะว่าเตรียมเสื้อมาไม่พอ
มันจะไม่ complete look
ใช่
อันนั้นมันอยู่ในเมืองว่า
แกงเมื่อกี้รออยู่นะ สบตากันปิ๊ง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 
ในเมืองเดี๋ยวก็รอมึงไงแต่เดี๋ยวอันนี้มา
มาเซลเช่า มาหาซื้อเสื้อได้แล้วคนละหนึ่ง อีแม็กหนึ่งฉันหนึ่ง ไปเลยแตกๆล่มจมคู่ นี่คอยแม็ก อะไรเอ่ย ของฉันเบาๆ จะแขนยาวเฉยๆ ดูกรมอุตุไหว เหมือนมันจะไม่หนาวขนาดนั้นเลยอ่ะ เศร้าเวอร์ ก็ขอสาธุขอให้มันหนาวหนาวแล้วกัน ไม่เชื่อกรม ตอนนี้กำลังจะไปที่พักวันนี้คืนนี้นอนดอยอีกหนึ่งคืน ม่อนแจ่มขึ้นข้างบน ก่อนจะไปขึ้นดอยก็แวะกินข้าวกันก่อน ตอนนี้
หนึ่งกลุ่ม
หนึ่งกรบเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย แล้วคือไม่รู้เรื่องเลยไปร้านข้างทางตามแมป เรท5 ดาวก็เลยไปอะไรใบกระท่อมสดชัวร์ <laughs> 50 บาท งง ใบกระท่อมสดใบกระท่อมสดว่ะ ยังไงอ่ะไปต้มเหรอ ขอเลือกเพลงก่อน เพลงมันชิลเกินไปไม่เหมาะกับอากาศตอนนี้เลย เช้าแล้ว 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 <laughs> ตื่นมาฟ้าส้มแล้ว Google หลอกดาวมากเลยบอก6:50 ฟ้า6:30ให้ตื่น6:30 Google บอก6:50กว่า พระอาทิตย์ขึ้นตื่นมาส้มเลยส้มแล้ว ตอนนี้ 12 11หนาวไม่ไหว ยังดึกเมื่อคืนนอน5 ทุ่มมาอยู่บ้าน ทาลมสุดอาบน้ำสั่น ปากสั่น เดี๋ยวจะมาใส่คอนแทคก่อนโอ้โหตา แข็ง เฮ้ยบ้วนปากก่อนนะฟันไม่ต้องแปรง โอ้ น้ำเย็นจัด แม่ เนาะ ได้ใช้แล้วหนึ่งซื้อเมื่อวาน เสื้อ มึงและกูซื้อแล้วก็ใช้เลย อ่ะจะไปหาจุดชมวิวกัน ต้องเดินเดิน จากห้องพักเราซึ่งวิวมีแต่บ้านคน
Can you tell me what is going on inside your mind? 'Cause you're so hard to read, it's like you're tangled in the lies.
ได้แค่ นี้ ถ้าเป็นบ้านฝั่งนี้มันก็คือจะเห็นอยู่
You tell me one thing, do another.
ตรงนู้น
Tell me where you stand. Tell me what is going on tonight
บ้านเต็ม
inside your mind.
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะออกแหละไม่น่ามีอะไรแหละระหว่างทางอาจจะดูแบบร้านกาแฟที่วิวดีๆแล้วค่อย ว่ากัน ต้องแปรงฟันก่อนหนึ่งน้ำไม่อาบไม่เป็นไร ซักแห้ง
That we planned it. We never allow for a broken heart. This isn't the way that we dreamt of living.
กำลังจอดที่พักค่ะ ก็ไปหาข้าวกินแล้วก็ลงไปข้างล่าง รอส่งรถตอนเที่ยง 10 โมงเที่ยงหรือ10 โมงนะ
เที่ยง
เที่ยง เดี๋ยวแวะหาอะไรกินก่อน ถึงร้านข้าวแล้ว ชื่อว่าอะไรนะเพื่อน โปงแยง
โปงแยง
เบอร์รี่
โปงแยงเบอร์รี่วิว
วินดี้ฮิลวินลี่ฮิลอะไรสักอย่าง
วินดี้ฮิล
วิวดีเนาะ สั่ง กรุบกรุบ
Remember when I met you? Everything was so new, exciting, like everything was possible. Nobody would come across our road. Everything was so liberating, so great. And we were just so happy. Everything seemed so incredible, amazing, new. Come on, let's do this.
เดี๋ยวจะไปขัวเหล็ก ไปเก็บแลนด์มาร์คอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะ
I am free and I am ready for this journey with you. Cross the universe, through everything I thirst. I've been dreaming with you. I am free and I am ready for this journey with you. Cross the universe, through everything I thirst. I've been dreaming with you. Free.
กลับแล้วกลับจริง
ซ้อมกลับ
กลับแล้วกลับจริง
กลับจริงไม่ติงนาง
กลับจริงไม่ติงนางมาแล้วขึ้นรถแดงเหมือนเดิม